ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ <laughs> รางวัลชมเชยผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายได้แก่นายธงชัยแมคอินไตย์เบิร์ดธงชัยผู้ขับร้องเพลงให้โลกได้เห็นน้ำใจคนไทยค่ะ เอากรี๊ดดังพอหรือยังกรี๊ดอีกเลยค่ะ <laughs> ขอแสดงความยินดีกับพี่เบิร์ดด้วยนะคะโอ้ยอิจฉา อิจฉาแล้วรัฐมนตรี อิจฉาแล้วรัฐมนตรี รางวัลชมเชยผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายได้แก่นายนพสินแสงสุวรรณหรือว่าคุณหนุ่มกะลาผู้ขับร้องเพลงลมค่ะ เอาละค่ะชุดนี้เราจะขอเบรกเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนนะคะเพื่อเพื่อให้จำนวนของการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสวยงามเหมาะสมนะคะก็จะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแก่ผู้ได้รับรางวัลเพชรในเพลงในชุดแรกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยจะ จำนวนมากแล้วอาจจะเฟรมออกมาไม่ ไม่เหมาะเท่ากับการแบ่งเป็นชุดๆนะคะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญดรมนรดานะคะเรียนเชิญอาจารย์วิรัตอยู่ถาวรค่ะ ท่านอาจารย์ชัยรัตน์วงเกียรติขจร คุณหนุ่มกลานะคะ ครูสลาคุณวุฒิค่ะ ดวงพรสิทธิชัยค่ะตัวแทนคุณพยัพคำพันธ์นะคะตัวแทนคุณเทียรี่เมฆวัฒนานะคะ แล้วก็พี่เบิร์ดธงชัยนะคะ เอากรี๊ดพอหรือยัง ไม่พอก็กรี๊ดได้ค่ะวันนี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเต็มที่ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะ แหม หยุดโลกอิจฉา รัฐมนตรีหันมาเย้ยด้วยนะคะอิจฉา ต่อไปค่ะรางวัลชมเชยผู้ขับร้องเพลงไทยสาก